สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เว็บ SiKram.co นะครับ วันนี้จะมาสอน setting นะครับกล้อง Panasonic Lumix นะครับเชื่อมต่อกับโปรแกรม Lumix Theater นะครับแล้วก็แต่งภาพอัตโนมัติผ่านโปรแกรม Lightroom นะครับโดยวิธีการเชื่อมสายนะครับ Tether สีส้มเส้นนี้เข้ากับกล้องของเราก่อนนะครับแล้วก็อีกเส้นหนึ่งต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับหลังจากนั้นครับ ให้เราสร้างโฟลเดอร์ 2 อันไว้ก่อนนะครับ ก็คือสร้างโฟลเดอร์ in แล้วก็ out นะครับ โดยการคลิกขวานะครับทำเหมือนกันทั้ง Mac ทั้ง Windows นะครับ สร้างโฟลเดอร์ไว้เลยนะครับ in แล้วก็เอาไว้2โฟลเดอร์นะครับ ให้เราทำการเปิดโปรแกรม Lightroom ขึ้นมาเลยครับ เพื่อให้มัน sync setting ของมันก่อนนะครับ หลังจากที่เราเปิดโปรแกรม Lightroom ขึ้นมานะครับ เราก็มาเซตโฟลเดอร์ให้มันเข้า Import แบบ auto นะครับ เป็น auto อัตโนมัตินะครับคือทุกครั้งที่เรายิงภาพเนี่ย ภาพก็จะวิ่งเข้าโปรแกรม Lightroom โดยอัตโนมัตินะครับ โดยผ่านโปรแกรม Lumix Theater ก่อน แล้วนำเข้าสู่โปรแกรม Lightroom นะครับ ให้เรากดนี้ครับ Auto Import นะครับ และให้เราไปเซตที่ Auto Import Setting ตัวนี้นะครับ ให้เราเลือกโฟลเดอร์ shoot ตรงนี้นะครับ เป็นโฟลเดอร์เมื่อกี้ที่เราสร้างไว้หน้าเดสก์ท็อปนะครับ เป็น in photo Lumix นะครับ กดตรงนี้นะครับ อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นการนำภาพอัตโนมัติเข้ามา ต่อให้เรายิงเรียลไทม์ไปเรื่อยภาพมันก็จะวิ่งเข้ามาเองนะครับ แล้วก็ destination ตัวนี้นะครับ ให้เลือกเป็น out นะครับ อีกหนึ่งโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ที่หน้า desktop นะครับ ที่ชื่อ out นะครับ ของผมก็จะเป็น out Lumix นะครับ กดอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับ ให้เราจำได้ ถ้าเราทำงานวันไหน ให้เราตั้งชื่อตามวันที่วันนั้นก็ได้นะครับ เพื่อการที่ sync เข้าสู่สีคราม Automation อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เราจำชื่อได้นะครับ สมมุติว่าวันนี้วันที่ 9 นะครับผมก็ตั้ง 19 20 21 20 24 นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ผมตั้งอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นผมกดโอเค หลังจากที่เราตั้งค่าใน Lightroom เสร็จแล้วนะครับ เราให้มาตั้งค่าใน Lumix Theater นะครับผม ให้เราทำการเชื่อมสายนะครับ เข้ากับ body ของกล้องนะครับ และอีกข้างนึงเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ แล้วก็ทำการเปิดโปรแกรม Lumix Theater นะครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อเสร็จนะครับ ให้เราทำการเปิด Lumix Theater ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการ Setting นะครับ ไปกดที่ Setting นะครับ หลังจากเราเปิดโปรแกรม เพื่อหาโฟลเดอร์ให้ภาพไปลงนะครับไปเปลี่ยนตรงนี้นะครับผม เปลี่ยนตรงนี้ให้มาเป็นโฟลเดอร์ in นะครับ in photo Lumix ที่เราตั้งค่าไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ให้มันเข้าในโฟลเดอร์นี้นะครับ คือทุกครั้งที่เวลาเราถ่ายรูปอะครับ รูปจะเข้ามารอในโฟลเดอร์นี้ก่อนนะครับ ต่อให้อินเทอร์เน็ตหน้างานมีปัญหาหรืออินเทอร์เน็ตล่ม แต่ว่าภาพมันยังวิ่งนะครับ แล้วก็รอ standby ขึ้นคลาวด์ของเราอีกครั้งนะครับ นี่เราเซตแล้วกด save ครับ เซตนะครับโฟลเดอร์นี้นะครับ หลังจากเราเข้า in เนี่ยครับ ภาพมันจะถูกทยอยออกไปสู่ out นะครับ out นะครับ out ตาม destination ที่เราสร้างไว้ก่อนอันนี้ตามวันที่ของเราอะครับ เพื่อรอ standby ขึ้นสีครามแล้วยิงออกคลาวด์อีกหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อที่ Lightroom นะครับว่าหลังจากเราถ่ายรูปเสร็จเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับโอเคครับ หลังจากนั้นให้เราไปกดที่ตรงนี้นะครับ ถ้ามูลรูปมันยังไม่โชว์รูปไม่แสดงนะครับ ให้เราไปกดบวกก็ได้ครับ บวกแล้วก็ Add folder เข้ามานะครับ Add folder ก็เป็นตัว desktop ที่เราสร้าง in เข้ามานะครับ ทีนี้เราลองถ่ายภาพนะครับเข้าไปนะครับ ปึ๊บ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 นี่ครับ นี่มันก็จะวิ่งเองอัตโนมัตินะครับ เข้ามา เราก็ไปเปิด plugin ของ Lightroom ได้เลยนะครับ ให้มัน Export โดยอัตโนมัตินะครับ โดยการไปกดที่ plugin Extra Extract ตัวนี้นะครับ โดยการกด SiKram Automation Import and Export ตัวนี้นะครับ นี่ทีนี้สิ่งที่สำคัญนะครับในการที่เราจะต้องตั้งค่านะครับ ก็คือหัวข้อแรกนะครับ เลือก Lightroom Folder นะครับ ให้เลือกไปที่เราตั้งล่าสุดเมื่อกี้นะครับ ที่เราเข้ามา 19 นะครับ run ทุกๆกี่วิ อันนี้จะเป็น run ภาพแบบตกแต่งใส่ preset แล้วนะครับ ต่อ 1 รูปเนี่ยใช้เวลากี่วินะครับ อยู่ที่สเปคคอมของเรานะครับ ถ้าสเปคคอมของเราค่อนข้างจะแรง เราก็สามารถดันได้ถึง 5 วิต่อภาพได้เลยนะครับ แต่ถ้าสเปคเราไม่ค่อยแรงมากก็อาจจะ 30 ภาพต่อวิที่จะขึ้นคลาวด์นะครับ แล้วก็ลดขนาดภาพกี่เปอร์เซ็นต์ เราจะลดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อยู่ที่เราต้องการจะนำขึ้นสู่คลาวด์ด้วยนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณภาพไฟล์ที่ถูกบีบอัดลงมาเนี่ย คุณภาพมันก็เล็กลง แต่การนำขึ้นสู่คลาวด์ก็จะเร็วขึ้นนะครับ การบีบอัดขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ ลด 20% ก็คือจาก 100% เนี่ยเราลดแค่ 20% นะครับ ลด 50% คือลดครึ่งหนึ่งนะครับ ลด 80% ก็คือใน 100% นะครับ เราลดไปถึง 80% นะครับ อันนี้ลดแค่ 20% นะครับ ลด 50 ลด 80 นะครับ ไม่ลดขนาดภาพเลยก็ได้นะครับ ติ๊กใช้ preset นะครับ ถ้าเรามี preset ของสีของเราอยู่แล้วนะครับ มันจะทำตั้งแต่ภาพแรกจนถึงภาพสุดท้ายที่เราอยู่หน้างานนะครับ สีเดียวกันโทนเดียวกันนะครับ ถ้าเรามี preset อยู่แล้วเราสามารถเลือก preset สีของเราเข้าไปได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวโปรแกรมจะทำการทำสีโดยอัตโนมัติจาก preset ที่เรามีนะครับ เลือกสีคราม Export Folder นะครับ อันนี้ครับให้เราเลือกเข้าไปสู่ Cloud ของเรานะครับ ที่เรา setting ไว้นะครับ Cloud อันนี้นะครับ ผมจะเข้าไปสู่ตัว Cloud ของผมที่ผมทำการเชื่อมต่อไว้แล้วนะครับ ซึ่ง Cloud ของผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ที่กำลังออนไลน์อยู่นะครับ แค่นี้นะครับ แล้วเราก็รันภาพอัตโนมัตินะครับ กดรันไป โปรแกรมก็จะทำการ process ครับ แล้วก็วิธีการทำงานครับ เรายิงภาพไปเรื่อยๆ ถ่ายไปเรื่อยนะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ ภาพมันก็จะรันไปเรื่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆห้ามปิดโปรแกรมนี้นะครับ ถ้าเราทำงานอยู่เนี่ย เราปล่อยให้โปรแกรมมันรันอัตโนมัติ auto ไปเลยนะครับ ไปเรื่อยโปรแกรมก็จะทำสีทำแต่งภาพแต่งโทนนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเราก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับผม ทีนี้เราลองไปเช็คดูว่าภาพวิ่งเข้าสู่คลาวด์ไหมครับ กดโชว์ขึ้นมาเข้าไปที่โฟลเดอร์ครับ 5 ภาพดังต่อไปนี้ขึ้นแล้วครับ พร้อมแต่งโทนสีเรียบร้อยครับ นี่ครับ 1 2 3 4 5 นะครับ เดี๋ยวเราลองไปเช็คหน้าเว็บดูนะครับ นี่มาแล้วครับ 5 ภาพครับ นี่คือวิธีการต่อ Lumix นะครับ เข้ากับโปรแกรม Lumix Theater นะครับ แล้วก็ผ่านการตกแต่งจากโปรแกรม Lightroom อีกหนึ่งทีนะครับ ก่อนจะขึ้นสู่คลาวด์ของเรา แล้วก็ไปสแกน QR Code ค้นหารูปด้วยใบหน้าของเราได้เลยครับ ขอบคุณครับ